คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบธุรกิจแฟชั่น มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดแสดงผลงานแฟชั่น ซึ่งมีธีมงานคือ Animal White Project ครั้งที่ 5 ซึ่งในปีนี้มีคอนเซปต์เกี่ยวกับสัตว์ป่าค่ะ แต่ว่าการดีไซน์ชุดของเหล่าดีไซเนอร์ในปีนี้นั้นจะออกมาในรูปแบบไหนไปดูกันเลยค่ะ
I know you're looking at this, dreaming about your first kiss. Well, I can tell you right now, it's more a question of how you put your lips close to mine, 'cause I'm just one of a kind. I bet you know where it's at. Now are you ready for that? You ready for that? Let it show. Are you really gonna tear it up? Are you really gonna show me that? Gotta give me what you're holding back, and you better tell your papa said you're ready for that. I'm not a girl that you can easily impress upon with your charity. I need some love and just a little respect. If you wanna be my lover, then get ready for that. Yeah, that's right. Watch me walk down the street, yeah, from my head to my feet. I look so sexy like.
สำหรับผลงานของเพื่อนๆแต่ละคนถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เราไปถามที่มาของแต่ละชุดกันค่ะว่าเพื่อนๆได้ไอเดียในการออกแบบยังไงกันบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวพิชนันท์ตอบความพิธีการนะคะ อยู่คณะ ศิลปกรรมนะคะ สาขาออกแบบธุรกิจแฟชั่นค่ะ inspiration ที่ได้นะคะ ก็คือเป็นชุดของม้าค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบของม้านะคะ คือส่วนนี้ก็ได้มาจากหน้าม้านะคะ ทั้งสองด้านนะคะ กระโปรงนะคะก็เป็น ส่วนขาของม้าที่ถูกขยายขึ้นค่ะ แล้วก็ส่วน detail ตรงนี้นะคะ เป็นลักษณะของการขับเคลื่อนของม้านะคะสำหรับน้องๆนะคะ ที่อยากเรียนสาขานี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเลย ขอแค่ใจเรารักค่ะ แล้วก็ตั้งใจทำค่ะ แล้วก็ขยันค่ะ
ส่วน inspire ของชุดนี้นะครับได้มาจากนกกระทุงหรือว่า pelican นะครับ silhouette ของชุดที่มาเป็นกลีบอย่างนี้ก็คือส่วนของใต้ปากของนกกระทุงนะครับ วัสดุ material ที่ใช้ของชุดนี้ก็มีไหมญี่ปุ่น มีผ้าชีฟอง มีผ้าดิบก็คือเป็นผ้าที่เป็นวัสดุหลักของโครงการนี้นะครับ
นับว่าผลงานการออกแบบของเพื่อนๆแต่ละคนเป็นไอเดียดีๆที่มีผลต่อวงการแฟชั่นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เราไปให้อาจารย์ที่มาร่วมงานฝากกำลังใจดีๆถึงเพื่อนๆกันนิดนึงค่ะ
วันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับที่เราได้มาดูผลงานของนักศึกษาปีที่2นะครับแล้วก็ เป็นการให้กำลังใจแล้วก็ผมคิดว่านักศึกษาคงจะมีความภาคภูมิใจในงานของตัวเองนะครับงานนี้คงสำเร็จไม่ได้ถ้าไม่ได้ ผู้เดินแบบผู้เล่นดนตรีซึ่งล้วนเป็นเพื่อนของ นักศึกษาที่เรียนทั้งสิ้นนะฮะแล้วถ้าไม่มีอาจารย์คอยช่วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วก็ หวังว่าคงจะเรียนต่อไปในเส้นทางนี้ทั้งถึงปี 4 นะครับเพราะสถิตินะฮะจะน้อยลงเวลาถึงปี 3 หรือปี 4 ก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปทั้งจบนะครับ
การแสดงผลงานของนักศึกษาวันนี้นะคะ ก็ได้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งไม่ซ้ำกันเลยตั้งแต่ที่ได้จัดแสดงมานะคะ นักศึกษาได้ ใช้เวลาที่ในการเรียนแล้วก็นอกเวลาอย่างตั้งใจ ก็ได้เห็นผลงานแล้วก็ชื่นใจนะคะ ได้เห็นถึงความพยายาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้จะเห็นว่า แพทเทิร์นของเสื้อเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็เก็บรายละเอียดนะคะ มี ลักษณะของเทคนิคของการใช้ drape ใช้การฉลุด้วยลูกไม้นะคะ แล้วก็มีการใช้ mix and match โดยเอา ผ้าที่มีรูปร่างลักษณะที่หลากหลายนะคะให้เกิดความรู้สึกที่ทั้งหวานอ่อนไหวนะคะ แล้วก็แสดงถึงความกล้าในการแสดงออกนะคะ คิดว่าในผลงานของนักศึกษาน่าจะมีอะไรใหม่ๆดีๆที่ท้าทายให้พวกเราได้มาชมในโอกาสต่อๆไปค่ะ
สำหรับเพื่อนๆ หรือน้องๆ ที่ชอบการออกแบบดีไซน์เสื้อผ้า หรือมีความฝันที่อยากเป็นดีไซเนอร์ในอนาคตแล้วก็ คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาออกแบบธุรกิจแฟชั่น มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตก็เป็นอีกทางเลือกดีๆ ให้กับเพื่อนๆ และน้องๆ ได้ค่ะ